สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเยมดพาดู channal นะคะ วันนี้นะคะเยมดจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำน้ำนมนะคะจาก เขาเรียกว่าอะไรอะเมล็ด จากธัญพืชนะคะก็คือเนี่ยค่ะ นะคะเนี่ยค่ะเมล็ดอัลมอนด์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะคะเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยเราก็สำหรับคนที่แพ้หรือระบบ แพ้น้ำนมน้ำนมวัวนะคะหรือว่าระบบร่างกายเนี่ยเราย่อยยากนะอย่างอย่างเยมดเนี่ยนะคะถ้ากินนมวัวเนี่ย ร่างกายของเยมดเนี่ยระบบร่างกายในการย่อยเนี่ยนะน้ำนมวัวเนี่ยจะทำย่อยย่อยได้ยากเพราะระบบมันไม่ดีนะทำให้เยมดเนี่ยท้องอืดนะคะตอนนี้ก็มาดูค่ะวิธีการทำนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแช่ค้างคืนเลยนะคะเนี่ยค่ะต้องแช่ค้างคืนนะคะเพื่อนๆแช่ค้างคืนไว้เนี่ยแล้วน้ำที่แช่ก็ควรจะเป็นน้ำดื่มที่สะอาดนะคะเป็นน้ำดื่มที่สะอาดย้ำนะคะเพื่อนๆแล้วพอเราแช่ค้างคืนเช้ามันเนี่ยเราก็มาล้างจนสะอาดตอนนี้ถามว่าล้างแล้วเนี่ยปั่นสดได้เลยไหมถ้าในกรณีที่เราทำครั้งละเยอะๆนะคะเพื่อนๆเราก็ควรจะเอาไปลวกน้ำร้อนในน้ำที่ต้มเดือดนะคะย้ำนะคะเพื่อนๆเอาไปลวกค่ะไม่เอาไปต้มนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณค่าทางอาหารของเขาเนี่ยนะคะวิตามินต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปกันกับกับความร้อนเยมดรอบนี้เยมดก็ใช้วิธีลวกเพราะว่าเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยเยมดจะเก็บไว้นานแล้วเพราะไม่มีเวลาค่ะนะคะเยมดก็มาต้มน้ำเดือดนะพอน้ำเดือดเนี่ยก็เอาเม็ดอัลมอนด์เนี่ยเอาลงไปลวกในน้ำร้อนพอลวกเสร็จเนี่ยก็รีบเอามาเอามาอะไรคะเอาน้ำเย็นน่ะราดนะคะเพื่อไม่ให้มันร้อนมากไปกว่านี้เราก็กลัวจะสูญเสียคุณค่าทางอาหารไปอะนะคะตอนนี้ถามว่าเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยมันก็นะคะจะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่ามันมีไขมันดีนะคะมันก็มีไขมันดีเนาะช่วยมันดีต่อลำไส้ดีต่อร่างกายแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุอย่างเราเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดีแล้วก็เรื่องของความจำนะคะพวกเราเนี่ยได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้านะคะวัยเราเนี่ยควรจะทำทานเลยค่ะเพื่อนๆนะคะอ่าล่ะพูดมานานแล้วก็เดี๋ยวดูขั้นตอนนะคะเพื่อนๆมันก็ใช้วิธีการตวงนะคะอ่ะการตวงเพื่อนๆดูนะคะ เอาอะไรวัดอ่าอะไรตวงก็ได้นะคะแต่ยมดเลือกที่จะเอาแก้วนะคะ เมล็ดอัลมอนด์หนึ่งส่วนนะคะเพื่อนๆต่อน้ำสองส่วนนะคะใส่ไปเลยนะคะพอเราได้เมล็ดอัลมอนด์เนี่ยหนึ่งส่วนเราก็เติมน้ำไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เทไปเลยค่ะสองส่วนนะคะอืม นะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆลองทำทานมีประโยชน์ด้วยค่ะพอเราได้น้ำสองส่วนแล้วเนี่ยเยมดนะคะก็จะเอาเกลือเนี่ยเติมนิดนึงเพื่อให้เขาอะไรคะรสชาติเขาจะได้แบบเค็มๆมันๆนะคะเพื่อนๆเยมดก็เลือกเกลือดำนะคะใส่นิดเดียวนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะนะคะอ่าเสร็จแล้วก็ทำการปั่นเลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ทำการปั่นเลยนะคะอย่าลืมนะคะเมล็ดอัลมอนด์หนึ่งส่วนต่อน้ำสองส่วนอย่าลืมอย่าลืมอัตราส่วนนะคะ การที่เราแช่นะคะเนี่ยค่ะ นะเพื่อนๆตามมาดูนะคะเนี่ยค่ะอุ้ยสีนวลนวลละออเลยค่ะน่าทานน่าดื่มมากค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่กระชอนนะคะกระชอนหรือผ้ากระบางอะไรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยโอ้น้ำนมน้ำนมจริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ขาวนวลมากนะคะเนี่ยค่ะ ดีต่อร่างกายดีต่อลำไส้ได้ไขมันดีโอ้มีประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะเนี่ยแล้วกากมันเนี่ยยายมดก็ไม่ทิ้งนะคะกากมันก็จะได้เรื่องของไฟเบอร์นี่เยอะมากค่ะยายมดก็ไปปั่นกับน้ำผักปั่นนะนะคะกากของเขาเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆนะนะได้น้ำนมเห็นไหมคะ นี่ สุดยอดนะคะยายมดทำทานประจำอะค่ะเพื่อนๆนะคะอ้าวตัวแมลงลงไปแล้วหนึ่งนะแมลงก็อยาก กินนมน้ำนมอัลมอนด์ <laughs> อัลมอนด์ของยายมดด้วยนะคะอ่าพอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆพอเราได้เป็นน้ำนมแล้วเห็นไหมคะนวลใช่ยายมดเนี่ยก็ถ้าเราบางคนถ้าทานน้ำตาลไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ยายมดน่ะเพื่อให้มันแบบกลมกล่อมนะคะยายมดก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะไม่ใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะมันมีความมันอยู่แล้วน้ำผึ้งจะใส่เยอะนะคะเพื่อนๆนิดนึงแต่แตะปลายช้อนเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นผึ้งจากเมืองผึ้งแท้นะคะจากเมืองกาญนะคะเนี่ยยายมดซื้อมาเนี่ยค่ะโอ้มันจะหกไหมคะเพื่อนๆเนี่ย จะหกไหมจะหกไหมลุ้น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 เอากระมังมาลองก่อนกลัวมันหกค่ะจะเทให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันน่าทานไหมเพราะว่าความมันเนี่ยเราเราได้จากอ่าจากเกลือแล้วนะคะเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆ หกไปสามหยดค่ะเสียดายเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ในกระมังเดี๋ยวเราก็เนี่ยค่ะก็คนนะคะเอาอะไรคะน้ำผึ้งเนี่ยใส่ลงไปนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการหวานมันก็อร่อยในตัวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยยายมดเมื่อเช้าเนี่ยก็ทำทานกันสองคนตายายนะคะเนี่ย ทำให้เราเนี่ยอาหารมื้อเช้าเนี่ยดีสำหรับร่างกายเลยค่ะแล้วทำให้คุมเขาเรียกว่าอะไรไม่หิวเร็วอะค่ะตั้งแต่เช้ายายมดก็ทานกล้วยไปสามลูกนะคะแล้วก็น้ำมิ้นน้ำมิ้นก็คือน้ำใบโหระพามะกรูดอะไรของยายมดยายมดอะนะคะแล้วก็เนี่ยน้ำอัลมอนด์สองคนตายายมื้อเช้าเนี่ยได้ละหนึ่งมื้อนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆฝากไว้ลองทำดูนะคะเพื่อสุขภาพของเรานะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ แข็งแรง ลองทำดูนะคะ